นาที่ดินเนาะค่ะ
บุรีรัมย์บุรี
มาจากบุรีรัมย์อู้มาไกล
คุยกันมาโดน ได้ได้ราคา
นะคะยกเองได้ราคาได้ราคาที่ถูกยกเองเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ไม้ต้นนี้
เนี่ย
แล้วก็ต้นนี้เนาะค่ะ กับว่าถูกหรอกค่ะกับราคาเจ้าของว่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้นนี้นะคะ นี่ก็สองพันละค่ะพี่น้อง ต้นหมากเล็กหมากน้อยนะคะ
บุรีรัมย์เนี่ยต้นแปะเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ เป็นไม้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์แมนค่ะ
ต้นแปะ ต้นแปะต้นแปะ
ต้นแปะ
ของเนี่ยถ้าต้นนั้นจะลดให้ข่อยสักอันนี้ค่อยก็จะเอาแล้ว
เจ้าจะเจ้าจะเอาเท่าไหร่
เจ้าตั้งราคาเองด้วย
เจ้าตั้งราคาเองเลย
เฮ้ย
อุ้ยอะไร อีหยัง
เอ้ยโง่
โอ้ยโซกโซก สร้างว่าเถอะ
เจ้าของเจ้าของ
ใส่อยู่ตรงไหน
ทางมะพร้าว
โอ้อยู่ใต้ไหม อยู่ใต้กระทาง
ยก
โอ้ย
เออได้เลย
โอ้ย <laughs> งู
นี่ยัง
งูทางมะพร้าว
เอาไปเจ้าไปอยู่ยังหันโซกนะ
ออกมา
บ้านเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นงูอย่างงูงู
เอออย่าไปเหยียบมัน
งูพ่อกระตาน
งูพริก งูบักพริก
งูพ่อกระตาน งูงูพี่ไก่ตั้งหาก
พี่
อืม
เนี่ย
โศกเนี่ยน่ะโศกโศก
แถมงูสิ
งูงูทางมะพร้าว
แถมงูโอ้ย
มันออกจากไสล่ะ
ที่ใจนี่เราก็จำกัน
โอ้ย
อย่าไปจับมันอย่าไปเหยียบมันอย่าไปเหยียบมัน
มันไม่มันไม่ไอหรอก
มันมันมีพิษแต่มัน เก่ง
โอ้เพื่อนเฝ้ามาโดนนั่นนี่
หาต้นไหนอีกเนาะ
โอ้มันนั่นนั่นนั่นน่ะมันออกมาได้แล้วเจ้ายก
เออมัน
ทับ
เนี่ย
เออมันทับมัน
ทับตัว
ไปยกออกไงไปเจ็ดที่ตอนมัน
ยกยกยกออกยกออก ให้ไปยกฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะทับมัน
เลี้ยงเลี้ยง
โอ้ย
เอ้ยมันออกมันยังไม่ได้ยังยังอีกหน่อยอีกหน่อย
เลี้ยงอีกเลี้ยงอีก
ข้างใดเนาะบัดนี้
ไปไปไป
โอ้ยหางคาไอเป็นแผลซ้ำหลายไปไปไปทางใครทางมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันหาย ทำให้
เนาะ
ไม่ใช่นี่ต้นหนึ่งเหรอ
ขอโทษขอโทษ
จ้า
ขอโทษขอโพยเด้อ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้อะต้นไม้
เป็นไงล่ะเจ้ารถให้ไฟเท่าไหร่ด้วยน่ะเนาะ
ใส่ได้ต้องตะแคงอะค่ะ
ที่วัดแตก
ตะแคงออกตะแคงเอาเอาเอาออกต้องเอาออกจากกระถางค่ะ
ไปพอตัวไหน
มาตั้งหลายล้านบัดสิได้มาปุบปับเลย
โอ้
งานก็ขายงามเหมือนละ
ไปเอาเบิ่งรายงานนั่นเป็น
มา
ยังสี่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 
เบิ่งรับตามจริงๆเลยนะ
มาเจอช่องมาเจอช่องดัง
เออมาเจอช่อง
เออเจอช่องคนดังโอ้ได้อยากทราบกันนะหมดเลย
<laughs> ได้ยอดซับไป
ฝากเลยเด้อ ช่องนมพัฒนาที่ดิน
ได้ยอดซับพร้อม
ค่อยให้เพิ่นส่ง
บอกคนนี้ตอนนี้บอกให้ฝาก subscribe ช่องนมพัฒนา
ก็ค่ะฝากช่องได้ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อช่องให้
ฝากกันด้วยครับช่อง ช่องนมพัฒนาที่ดินครับ
ค่ะ
ฝากกันเนี่ย
ต้องขึ้น
ช่องหนุ่มพัฒนาที่ดิน
อ่า
ทำเกี่ยวกับคลิปอย่างค่ะคลิป
เกี่ยวกับ
เนี่ยเขาจะให้ไทย
งานที่ดินงาน
งานการเกษตร
เออ
ปรับปรุงดิน
อ่
ครับ
โอ
าเฮ็ด
เออ
เค
ปุ๋ยหมักน้ำหมัก
ค่ะโอ้ยน่ารักมากเดี๋ยวสิเขาไปเบิ้งมากอยู่ขั้นคลิปแบบแนวเนี่ย
อุดตู้แปลงหน้าปรับหน้ากุดต้องสา
โอ้ปรับปรุงดิน
อ่ายาแฝกยาแฝกนี่วัด
ค่ะ โอเค เนาะฝากช่องเพิ่นเนี่ยเด้อค่ะ นี่นี่หนาเพิ่น
มันใส่ได้เพราะเนี่ย
อืมฝากครับ
ตัวไป
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้อง
ตามตัว ตัวไม่ได้ครับ
เดี๋ยวกำลังคุยกันเรื่องต้นนี้อยู่ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องไปละ
นอนก็นอนไม่ได้
พอๆกันไหนกระถาง